อ้าวดู สีส้มสีส้ม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว รีวิวรีวิว
ยังคะ
สวยสวยสวย สวยแล้ว เงาเงาฟอร์ดฟอร์ด สวยเลย เก็บรายละเอียด กันชน
ได้
เอาผ้าไปยังอ่ะอ๋อ นุ่งได้ไหมไม่รู้
ขอบคุณนะคะพี่นะ
เสื้อแฟนเหรอมันไม่ได้ใส่ มันจะมีตัว เล็กไงมันเป็นเล็กตัวเล็ก นุ่งได้ป่ะได้ไหม ตัวนั้นสวยตัวดำๆอ่ะ มันเป็นชุดเลยนะ ทั้งกางเกงทั้งเสื้อชุดเดียวกันเลยใช่ไหม
ก็สวยดี
ดูยัง
ดูแล้ว
<laughs> ตัวเขาอ้วนไง มันนุ่งเล่นฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด ฟอร์ดสีสวย เงาเงา โอ้ยสวยสวยสวยเนี่ยสีออก สีลูกหมาก สีบักหมาก ลูกหมากสุก เงาเงาครับฉ่ำๆเนี่ย โอ้สวยสวย
ตามไม่ใช่เวลาเว้ย
สวยมาก กำลังทำความสะอาด
มาดูแลเรา มาโหมา
แตงโม
เฮ้ เดี๋ยวโตมาแล้วล่ะ
สวยมากเลยเนี่ยกำลังเก็บ รายละเอียด
โตบาที่ชิบะมา
ให้ลูกค้าครับ
มีตัวตามไม่แม่ ตาเน็ตเทเลบอก
สวยๆลูกค้าเลย
ตั้งเราเหมือนตาดีเลยตาเอาอย่าเลี้ยงตาเน็ตเทเลบอก ตัวตา
สีเงาเงา
ตัวตา
สว่างสว่างนะครับ สวย
ไอ้นังการในโต
เงาเงา นะครับนะครับ นี่
ไป
หลังคาฝากระโปรงครับ
ลูกเลย ตามกับบ้าน
เสร็จเรียบร้อยรอลูกค้ามารับ
กับบ้าน ไอ้เนี่ยโอ้แต่ก่อนต้อง
ครับ ฝากระโปรงเงามากเลยครับผม สีเงาเงา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับงาน ทำสีรถยนต์ครับ ดูความเงาครับนี่ เงาตาแตก
Thì ông là giá để
ชนสเกิร์ตนะครับ ด้านหน้าครับ
qua giá đi à
ทุกซอกทุกมุมนะครับผม
hả?
นี่
Giá bao nhiêu cái đang để có giá
สวยๆนะครับ นี่ ล้อ ล้างให้เรียบร้อยนะครับภายในดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับผม
cái đang đi ông có nhà quan lý vô.
ครับ นี่ก็เริ่ม ทางนู้นก็เริ่มเก็บงานประกอบ งาน ครับ อันนี้ก็ส่งมอบลูกค้าลงเงาให้ครับ ขอบคุณที่การติดตามนะครับผมสวัสดีครับ